ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่ 4 นะคะ ของวงแขนด้านซ้ายค่ะ โซ่3ค่ะ ค่ะ โซ่3นะคะ แล้วพอ1คอค่ะ ในช่องเนี้ยค่ะ จำนวน6หลักค่ะ 1 2 3 4 4 5 6ค่ะ 6หลักนะคะ เพราะว่าเรานับรวมกับโซ่เป็น7ค่ะ ต่อไปโซ่1ค่ะ พอ1คอช่องนี้ค่ะ1หลักค่ะ ค่ะ ต่อไปโซ่1ค่ะ พอ1คอช่องนี้7หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7หลักค่ะ ต่อไปโซ่1ค่ะ พอ1คอตรงช่องตรงหลักกลางนะคะ มีอยู่3หลักค่ะ เราพอ1คอที่หลักกลางค่ะ หลักที่2ค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ แล้วข้ามมาพอ1คอในช่องนี้ค่ะ7หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7เราจะทำแบบนี้ จนรอบวงแขนเลยนะคะ รอบวงแขนแถวที่4นะคะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่5นะคะ แถวที่5เริ่มโต๊ะโซ่3ค่ะ 1 2 3 โซ่3บวก1โซ่นะคะ เป็น4ค่ะ แล้วก็พอ1คอที่ หลักที่3ก็นับจากหลักนี้นะคะ หลักโซ่นะคะ 1 2 3 ก็คือหลักนี้ค่ะ 1ค่ะ หลักที่4 1หลักค่ะ พอ1คอ1หลักหลักที่5พอ1คอ1หลักค่ะ ค่ะ3หลักนะคะ3หลักเสร็จก็โซ่1ค่ะ แล้วก็ข้ามมาที่หลักเดียวเนี่ยค่ะ ข้ามมาที่หลักเดียวค่ะคอ1คอค่ะ คอ1คอ1หลักค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3พอ1คอในหลักเดิมค่ะ ในหลักเดียวกันนะคะ1หลักค่ะค่ะจะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ โซ่1ค่ะ ก็พอ1คอที่หลักที่3นะคะ1หลักค่ะ หลักที่4 1หลักค่ะ หลักที่5 1หลักค่ะ หลักที่6กับที่7เราจะข้ามไปค่ะโซ่1หลักค่ะ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลยค่ะพอ1คอค่ะตรงช่องนี้ค่ะ หลักนี้นะคะ1ค่ะ แล้วก็โซ่3ค่ะ ค่ะพอ1คอในหลักเดียวกันนะคะ1ครั้ง1หลักค่ะ ค่ะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ทำแบบนี้สลับกันวนไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปลายแถวกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะถักตามนี้วนไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้คือช่วงเสร็จ แถวที่5นะคะ ก็คือ อันสุดท้ายโซ่1นะคะ แล้วก็ พอ1คอตรงนี้ค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะแล้วเรามาเชื่อมต่อกับโซ่ของหลักแรกที่เรา ทำไว้เลยนะคะ เชื่อมต่อตรงนี้เลยค่ะ ค่ะให้เป็นแบบนี้นะคะ ให้ตัวนี้นะคะช่องนี้นะคะจะเหมือนกับช่องนี้ค่ะ ช่องนี้จะเหมือนกับช่องนี้ค่ะ เราก็จะเอาไว้ ทำ7หลักเหมือนกับช่องนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวแถวที่6นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่ 6 นะคะ แถวที่ 6 นี้เราก็จะทำเหมือนแถวที่ 4อะค่ะ แถวที่ 7 เราก็ทำเหมือนแถวที่ 5 ค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำวนไปแถวที่ 4 แถวที่ 5 ไปแถวที่ 6 แถวที่ 7 แล้วก็แถวที่ 8 แถวที่ 9 เราก็จะทำเหมือนแถวที่ 4 กับแถวที่ 5 วนไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวเท่ากับที่เราต้องการนะคะ ค่ะ แขนซ้ายก็จบเท่านี้นะคะ แล้วก็เราก็วนไปเลยค่ะ ทำซ้ำแบบ2แถวเนี่ยไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ